สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องตี๋พากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งครับผมมื้อนี้ ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมมีช่อง YouTube นะครับ และก็เพจนะครับผม มื้อนี้เราได้ตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วก็ปลาตัวนี้น้อยแล้วก็ผักกาดจองแล้วก็ผักกรอบครับผม มาข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บๆกับบ่าวตี๋คือเก่านะครับผมมา โอ้ตอนปลาแดกพี่น้องเบิ่ง โพดโพเอาพี่น้องมา โอ้ อะ อือหือ ขอบคุณเนาะ แล้วก็มีปลาขาว ปลาขาวทอดครับ ปลาขาว ไม่ได้กินปลาแดกพี่น้องมา ขนมเส้น กินกับตำบักหุ่งเนี่ยเข้ากันอยู่พี่น้อง ช่วงแดดร่มลมตกพี่น้อง 5-6 โมงตอนนี้ ปลาขาวทอดแซ่บแซ่บ บรรยากาศพี่น้อง แซ่บเหมือนกันครับผม ฉีกตอนปลาแดกพี่น้อง ปลาแซ่บอยู่ ปลาขาว พี่น้อง ตำบักหุงนัวๆ น้ำปลาร้าแซ่บๆ แซ่บพี่น้อง ฮะ <coughs> โอเคพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม